ขณะที่ทำอาหารทานตอนเย็น นึกถึงสมัยผมเป็นเด็ก ตอนนั้นเรียนมัธยม จากไปตอนม.5 เธอมีท้องกับผู้ชายที่เรียนมหาลัย ส่วนผมก็ไม่อยากเรียนแล้ว ออกจากโรงเรียนตอนม.5 เช่นกัน แต่ตอนนี้ผมอยู่ระดับมหาวิทยาลัย พอผมไปเรียนกศน.จนจบ แต่ก็คิดถึงเรื่องเก่าๆ ตอนทำอาหารไม่ได้สักที